เขาเสี่ยงสูง เพราะฉะนั้นเราจะเอาเขาแยกออกไปแล้วเสี่ยงสูงอยู่ตรงนี้แล้วมาตรวจต่อก็มีความเสี่ยงอยู่ดี เพราะฉะนั้นให้เขาอยู่รวมกันซะเลย แล้วก็ถ้าติดในวงรอบต่างๆ เหล่านี้นี่คือโมเดลที่สิงคโปร์เขาทำอยู่
ถ้อยแถลงของนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธิน โฆษกสบค บ่งชี้ถึงแนวนโยบายของสบค ในการนำสิงคโปร์โมเดลมาใช้ในการระบาดรอบใหม่ที่เกิดขึ้นจากตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นย่านชุมชนของแรงงานต่างด้าว โดยเฉพาะชาวเมียนมาที่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก จนสร้างความกังวลถึงการกระจายตัวของแรงงานต่างด้าวทั่วประเทศ ณ เวลานี้ สิงคโปร์ประสบปัญหาโควิด สิบเก้า จากแรงงานต่างด้าวที่นำเชื้อเข้าประเทศเหมือนกับเราที่เจอตอนนี้ ทางการมีความพยายามในการเข้าควบคุมเฉพาะจุด โดยการประกาศเฝ้าระวังแรงงานต่างด้าว ติดตาม คัดแยก และจำกัดพื้นที่และการเดินทาง ให้แรงงานต่างด้าวทั้งหมดกักตัวอยู่ในหอพักแรงงาน จนกระทั่งปัจจุบัน ยังผลให้เคสทั่วประเทศของสิงคโปร์ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ยังจำกัดอยู่ในกลุ่มแรงงานข้ามชาติ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นกังวลจากนักสิทธิมนุษยชนของสิงคโปร์ก็คือ วิธีปฏิบัติของสิงคโปร์ที่ยัดเยียดให้แรงงานเหล่านี้อยู่รวมกัน ควบคุมและปฏิบัติเยี่ยงผู้ถูกคุมขัง และแรงงานที่ติดเชื้อยังคงพักอาศัยร่วมกันกับแรงงานคนอื่นๆอย่างแออัด ทอมมี่โค ทนายความและอดีตนักการทูตสิงคโปร์โพสต์ลงบน Facebook ว่าวิธีที่สิงคโปร์ปฏิบัติต่อแรงงานข้ามชาติไม่ใช่ประเทศโลกที่หนึ่ง แต่เป็นโลกที่สาม รัฐบาลให้นายจ้างขนส่งพวกเขาด้วยรถบรรทุกเตียงเรียบไม่มีที่นั่ง พวกเขาอยู่ในห้องพักที่แออัด และเบียดกันเหมือนปลากระป๋อง สิบสอง คนในห้องพักหนึ่งห้อง หอพักไม่สะอาด ไม่ถูกสุขอนามัย เป็นเหมือนระเบิดเวลาที่รอวันระเบิด และตอนนี้พวกเขาได้ระเบิดคนงานที่ติดเชื้อหลายคน ผมรู้สึกโกรธเมื่อเห็นคนงานนั่งกินอาหารกลางวันที่พื้น และเห็นพวกเขานอนอย่างเหนื่อยล้า ข้อมูลรายงานว่าในเดือนกันยายนที่ผ่านมา หน่วยงานด้านสาธารณสุขของสิงคโปร์ตรวจพบการระบาดในหอพักแรงงานข้ามชาติ สาม แห่ง ซึ่งเชื่อมโยงกับจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่เพิ่มขึ้น และพบว่ามีแรงงานส่วนหนึ่งติดเชื้อเป็นรอบที่สอง และจากจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดทั่วประเทศ ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มแรงงานข้ามชาติที่อาศัยในหอพักแออัด ถึงแม้ทางการสิงคโปร์จะประกาศเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา ว่าการระบาดในหอพักควบคุมได้แล้ว และข้อจำกัดต่างๆจะคลี่คลายลง โดยราวไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรงงานบางส่วนจะได้รับอนุญาตให้เข้าสู่ชุมชนเดือนละครั้ง แต่เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา อเล็กซ์ ออ ตัวแทนองค์กรสิทธิแรงงานในสิงคโปร์กล่าวว่า เรามีความกังวลมากขึ้นที่สิงคโปร์ยังคงปฏิบัติต่อแรงงานในฐานะนักโทษ แม้ว่ากระทรวงสาธารณสุขจะระบุว่าไม่มีการตรวจพบผู้ป่วยรายใหม่หลายวันนับตั้งแต่เดือนตุลาคม จนถึงขณะนี้แรงงานที่มีสุขภาพแข็งแรงยังได้รับอนุญาตให้ไปทำงานและซื้อของที่ร้านค้าเป็นครั้งคราวเท่านั้น และแรงงานยังคงถูกขังและปฏิบัติเหมือนนักโทษ และยังระบุว่าแรงงานข้ามชาติ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือราว หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน คน จาก สามแสนสองหมื่นสามพัน คน ติดโควิด สิบเก้า ในช่วง เก้า เดือนที่ผ่านมา โดยแรงงานที่ติดเชื้อยังเผยว่า พวกเขายังคงพักอยู่กับเพื่อนคนงานอื่นๆในหอพัก เจ้าหน้าที่สาธารณสุขไม่ได้แยกแรงงานที่ป่วยไปสถานที่กักกัน เคสผู้ป่วยโควิดสะสมของสิงคโปร์ปัจจุบันอยู่ที่ราว ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย คน พบว่าเป็นแรงงานข้ามชาติถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แน่ใจหรือว่าเราจะนำสิงคโปร์โมเดลแบบนี้มาใช้ในประเทศไทย ความจริงแล้วหากเรานำไอเดียที่ดีของสิงคโปร์โมเดลมาปรับใช้ โดยเฉพาะในแง่การจำกัดพื้นที่ของแรงงานต่างด้าว เฉพาะที่เฉพาะจุด หรือเฉพาะชุมชนที่มีแรงงานต่างด้าวในหลายพื้นที่ของไทย ไม่ต้องล็อกดาวน์ทั้งจังหวัด หรือเคอร์ฟิวกันทั้งประเทศ ก็น่าจะให้ผลที่ดี และไม่ส่งผลกระทบให้เกิดภาวะชะงักงันทางเศรษฐกิจมากนัก อย่าให้ถึงขั้นต้องจำกัดพื้นที่ของแรงงาน ให้เกิดความแออัดยัดเยียด อยู่รวมกันในห้องห้องเดียวหลายๆคน และหากพบการติดเชื้อ ก็ขอให้แยกออกมารักษาในโรงพยาบาล ดำเนินการให้ถูกสุขลักษณะ คำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชน ก็น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่บ้านเราจะนำมาใช้ได้ ในเวลาที่ทุกคนต่างกังวลกับสถานการณ์ในช่วงนี้ รณชาติบุตรแสนคม ทีมข่าว News One รายงาน